พวกกับผมนักเรียนหลักสูตรอาชีพเพื่อเลื่อนฐานะชั้นพันจ่าเอก พรรคพิเศษเหล่าช่างยุทธโยธา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอสวัสดีปีใหม่ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางออนไลน์นะครับ
เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ด้วยการสวัสดีปีใหม่แบบไทย New Normal
บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจ ใครจากบ้านไปเราราดขันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกขัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัว ถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวน
รดน้ำดำหัวสงกรานต์ออนไลน์
ปีใหม่ไทย คนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน น้อยไม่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 น้อยน้อยไม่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 น้อยน้อยไม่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 น้อยรถสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย รุดสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำส่งน้ำพระให้ใจร่มเย็นละโกรธให้เป็นละโลภให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมปลดปลง ดับร้อนลงไหลไปกับน้ำน้อย
ขออำนาจนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพบูชานะครับโปรดดลบันดาลให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับสมบูรณ์พูนลาภในสิ่งที่ทุกท่านพึงปรารถนาตลอดไปครับ